สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมน้องกุหลาบแดง น้องไวน์แดงนะคะ กลิ่นหอมค่ะเพื่อนๆ แตกกิ่งง่าย อันนี้ถ้าไปดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นว่าเราเลี้ยงกันมาตั้งแต่เป็นกิ่งยังเล็กๆอยู่นะคะ อันนี้คือน้องไวน์แดง เพื่อนๆออกดอกง่ายนะคะ เลี้ยงง่าย แต่แอบมีเพี้ย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไม่ได้ฉีดยาเนาะ ธรรมดาแหละ มดมาก็เพี้ยมา ไม่จะบอกยังไงดี ดูสิคะ เต็มต้นมีแต่ดอกนะคะ ดูคนนี้สิคะ ดูเขาสิ เขามีน้องเล็กด้วย อ่ะ กิ่งไม้ไผ่มันบังค่ะลูกมาโชว์กล้องหน่อย นี่นะคะ เต็มต้นเลย ดูสิคะ เต็มต้นเลยค่ะ น้องไวน์แดงนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะ นี่ คือ น้องเป็นทรงต้นสูงใหญ่นะคะ ไม่ใช่ต้นเล็กๆเด้อ ขอบอกว่าถ้าใครอยู่คอนโดก็จะแบบ พื้นที่ก็จะเกะกะหน่อย แต่ถ้าใครมีพื้นที่เยอะๆก็ไม่ น่าจะใช่ปัญหาเลย น้องเลี้ยงง่ายนะคะ นี่ odyssiea ค่ะ น้องไวน์แดง น้องไวน์แดง กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอม นี่ ทรงต้นเขาใหญ่นะคะ ไม่ใช่เล็กๆนะเพื่อนๆ บานนานด้วยนะ ไม่ใช่แค่ สีสวยแล้วก็บานนานด้วย คลิปน้องไวน์แดงจบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตรอบต่อไปให้ดูใหม่ สวัสดีค่ะ